สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะสายด่วนนะพี่น้องจากหัวแก้วหัวแหวนจากลูกชายนะ วันนี้เมนูนะที่โรงอาหารก็จะเป็นเมนูปลาร้าตำส้มตำแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ไอเดียบอกว่าไม่อยากนะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้กินข้าวเนาะก็โทรมาหาแม่ ให้แม่มาสั่งอาหารให้นะตั้งแต่ไปโรงเรียนมามีครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ไอเดียโทรมา ให้มาซื้ออาหารตามสั่งแล้วก็ให้เอาไปส่งที่โรงเรียนเนาะ อ่ะนางขอมาจัดให้นะคะ เพื่อลูกสุดที่รัก นะคะ เดี๋ยวสักพักแม่ค้าก็คงจะทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะไปรับข้าวกล่องนะ ไอเดียสั่งมากล่องนึงนะคะ เราก็จะไปส่งนะ ที่หน้าโรงเรียนแล้วก็โทรไปถึงหน้าโรงเรียนก็โทรให้ไอเดียออกมารับเนาะ นี่มอไซค์ของเราก็จอดรอแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ข้าวกล่อง ยังไงก็จะไป ส่งไอเดียนะ ไอเดียออกโทรเมื่อกี้ ไอเดียออกมารอที่ โรงรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปส่งลูกกัน นะ นะคะ เดินทางกันเลยนะ ก็ไม่ไกลนะคะ จากร้านข้าวนะ ไปโรงเรียนเนาะ แต่ว่าตอนเที่ยงนะครูเขาก็ไม่ได้ให้ออกมาเนาะ นิดนึงนิดนึงนะคะพี่น้อง ก็ส่งนะเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อลูกนะ จะได้อิ่มท้องมีสมาธิในการเรียนเนาะ ก็มีข้าวกล่องหนึ่งกล่องนะคะกะเพรา ไข่ดาวนะสำหรับน้องไอเดียใน กลางวันนี้นะ สำหรับอาหารการกินนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับลูกได้เนาะเขาบอกเขาไม่กินปลาร้าก็คือไม่กินปลาร้าเนาะความชอบส่วนบุคคลนะคะ ไปถึงแล้วโรงเรียน ไอเดียอยู่ตรงไหน เดินมาไหม เดินมาแล้ว โน่นโน่นโน่น วิ่งวิ่งวิ่ง มันเป็นยังไง เล่าให้แม่ฟังสิ มันเป็นยังไง
อ๋อ เพื่อนกินส้มตำก็เลยไม่ได้กินกับเขาครับ
ส้มตำ ไอเดียไม่กินส้มตำอยู่แล้ว อ่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ เพื่อนไม่ได้กิน ตัวเองไม่ได้กินส้มตำกับเพื่อน ครับ อาหารกลางวันวันนี้ส้มตำ เฮ้ย ไป เดี๋ยวครูถามหาครับ นี่นะคะ ออกมารับแล้ว เข้าไปกินโน่นโรงอาหารนั่นเด้อ กินแล้วก็รีบเข้าไป ในเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการส่งข้าวลูกชายหล่านะพี่น้องนะ ส่วนน้องมาต่อยก็ไปโรงเรียนปกตินะคะ ในวันนี้ก็จะมีการสอบกลางภาคนะ ก็ไปรถรับส่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจ่ายค่ารถนะ โรงเรียนด้วยเนาะ อ่ะ ส่งกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะวันนี้ เพราะมาต่อยไปขึ้นเขานะ ไปดูน้ำดูท่านะ ก็ไปเที่ยวเดินภูเขาเนาะ ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ทีนี้ เพื่อนๆ กินส้มตำนะ ตัวเองไม่ได้กินส้มตำ แถมเมื่อเช้านางไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนะคะ ก็วันนี้วันพุธเนาะ นางก็มาหาแม่ที่ตลาดนะ แล้วก็มาซื้อของนิดหน่อยเนาะ ซื้อพู่นะ สำหรับแต่งชุดลูกเสือเนาะ อ่ะ ยังไงก็ฝากมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สายด่วนนะ ด่วนจี๋นะ ต้องส่งเร็วนะคะ ก่อนที่จะเคาะระฆังเข้าห้องเรียนช่วงบ่ายเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ